มันบ่ไหวเลยเด้ แสงเอ้ย อดบ่ได้แล้ว มันเหลือทนแล้วเด้เดี๋ยวนี้มันโดนพอแห้งแล้ว อดอยู่นี่ เว้าอีหยังก็บ่อยากฟังกันเด้เดี๋ยวนี้โอ้ยโพดแล้ว โพดเนาะยายจงนี่ก็ได้ มันก็โพดอีหลี จักสิเฮ็ดจังใด คิดว่าสิปะได้อยู่เด้เดี๋ยวนี้ ต้องได้แหม ได้เด้อสายแสงเอ้ยใจมึงนี่ให้แข็งไว้ตลอดเด้อ คันใจบ่แข็งนี่สิปะเขาบ่ได้เด้ คันมันจะขึ้นไปหาผัวเก่าเขาบอกพ้นนั่นกะ ให้มันขึ้นไปโลดวะ เฮ็ดจังไดทำใจล่ะลูกมันก็ใหญ่บ่แห้งแล้วมันบ่ได้น้อย อืม เลี้ยงใหญ่หมดทุกคนแล้วมันเข้าใจพ่อเข้าใจ เฮาอยู่ดอกนะ แต่ว่า อันบักพ้นนี่ มันเป็นหยังมันมาแล้วมาเฮ็ดให้เฮาคิด อันนี้ก็ไป อยู่บ่เซาได้อันเที่ยวไปหาเขานั่นจักมันเป็นจังไดมันขึ้นฮอดเขาคันขึ้นฮอดอีหลีก็ไปนำเขาโลดไป ทำใจโลดพ่อใหญ่แสงเอ้ยเป็นจังไดก็ให้อดเอาเด้อใจนี่อืมให้ใจแข็งไว้ กัดซ้ำปลาเมียมันบ่ได้ยากนะ ปะมือนี่เอามืออื่นก็ได้ได้ซ้ำเมียนี่มันมาสิยาก สัตว์ว่าแต่เป็นบ่าวกูก็เอาสองคนสามคนบ่ว่าแล้ว แต่มาเอาผู้นี้นี่ก็สิปะบ่ได้ก็ครอบว่าได้ลูกนำกันนี่ล่ะคันสั้นก็ ปะไปแต่โดนแล้วล่ะ อันนี้แต่ที่แรกก็คือบ่เป็นจังซี่บุ เงือดหลายเงือดแห้งแห้ง กันยามเขามาว่าซั่นยามมื้อเช้าแต่ง ห่อข้าวป้าแป๊บพุ่น ไปวัดพุ่น ไป ก็ไปฮอดวัดโลดก็บ่ไปฮอดวัด อันน้ำจอบเบิ่งก็ได้วะไปฮอดเฮือนบักพ้นนั่นก็ไปยืนคุยกันอยู่หั่นโอ้ย กูละอุกอัง มันเหลืออดเหลือทนเด้ดิคนนี่ สิมาเฮ็ดใส่กันอยู่จังซี่ คันสิปะก็บ่ได้ยากเด้ล่ะปันให้ปันหน้าปันที่บ้านที่ซอง แล้วก็แล้วเด้ล่ะมันสิยากหยัง อดโลด คันอดได้ กูก็สิขูปะ ขูเอาที่หมู่นี่ล่ะ เพราะว่าเฮ็ดจังไดสร้างมานํกันล่ะ มันก็เป็นสินสมสร้างเนาะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันก็ปันเครื่องกันแหละมันสิยาก โอ้ย ลองเบิ่งเถอะแล้วหน้ากับบ่มาไหม ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ไปล่ะ ที่ออกมาส่งเขาเฮาก็บ่ออกมาส่ง มันจำเป็นคักแท้บ่ หืออันไปหาผู้บ่าวเก่านี่ อันกูนี่นะผ้าเฮ็ดผ้าสร้างมันคือบ่มาแน่ เฮ็ดอีหยังก็แม่นกูเฮ็ด บักเล็กก็จังแม่นนานมาเว้ยโอ้ยพ่อกูได้ปรึกษาแน่ก็ใคร อันนี้เหรอ โทษนำนำอยู่กับบ่มาเป็นโอ้ยกับมาแน่แม่เห็นว่าก็ได้ ทั้งอ้ายทั้งน้องโอ้มาแล้ว
อีพ่อก็จักอยู่ไสบุเว้ย ก็จังส่งฟ้าวเอิ้นเฮามาเฮ็ดหยังวะอีพ่อนี่วะ โอ้เอ้า พ่อ พ่อ
เออ
โอ้ลีอยู่พี่เนาะ
เออพอดีละมาพอดี
โอ้อยู่พี่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่นี่ละ
โอ้ยเป็นอิหยังก่อนนี่คือท่อนำท่อมีแต่ก่อนเดี๋ยวนี้
อืม ห่วยโทษตัวน้องกูก็อยากปรึกษาแม่
ปรึกษาเรื่องอีหยังอีกพ่อ
ห่วยกูมันเหลืออดเลยได้เล็ก
ห่วยเป็นหยังเสี่ยวเมียใหม่บ่
ห่วย คันมันป๋าได้นี่กูเอาอีหลีละเมียไม่ก็ได้
เอา
มึงเห็นบ่แม่มึง
เป็นอีหยังอีกอีแมน
ห่วย มันไปวัดหั่นน่ะ
เอา เราไปวัดเราเปลี่ยนคือสิปิดป่าเรา
ห่วย มันไปหาผู้บ่าวเก่ามันไปหาผัวเก่ามันหั่นดิ
อุ้ย อันพญายพ้นบ่
เออ
อุ้ย
มึงก็เบิ่งแน่แต่ละมื้อนี่
อืม
มันเฮ็ดใส่กูนั่น
โอ้เฮ็ดใช่จังได๋พอ
ก็เฮ็ดใส่กูตัวหั่นแต่ละมื้อน่ะ
อืม
หน้ามันก็บ่มา
เออ
เห็นบ่นี่
เออ
เขามันก็บ่เอามาส่ง
เออ
เห็นบ่มื้อนั้นมันบอกให้กูหาข้าวกินเองอุ้ยกูละสูนอยู่
อืม
แทนที่ลูกเมียสิมาหาเฮ็ดสู่กิน
เออ
อันนี้ป้าให้กูเฮ็ดกินผู้เดียวอีหยังกูก็เฮ็ดหมักพริกกูก็ปลูกกล้วยกูก็ปลูก
เออ
เออหมากคุ้งกูก็ปลูก
เออ
ปาล์มหมากพร้าวมื้อนั้น
เออ โอ้ ก็แม่นความเจ้าอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ห่วยบ่แม่นจังใดเด้อ
เออ เราก็ไปตะวัด
อืม
ออกจากวัดมาก็แวะเฮียนพญายพล
นั่นแล้ว คำเฮือนมันใกล้วัดเนาะเฮ็ดจังได๋
ออกจากเฮียนพญายพล ก็เข้าตีดัมมี่เล่นไพ่
นั่นแล้ว รถบ่มีเวลาสิมาเฮ็ดน้ำลูกน้ำผัวกูก็น้อยใจอยู่ได้เห็นว่าก็ได้
เออมันก็เป็นความเจ้าเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
อืม
มึงจะให้กูเฮ็ดจังไดนี่ถ้ามึง
เอา
กูจะถามมึงเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็แล้วแต่แล้วเนาะไปลูกเต้าก็ สิไปฮู้นำบ่เนาะ ก็แล้วแต่ใจพ่อใจแม่แล้วเนาะใจลูกก็สิอยากให้ป๋าบ่เนาะ
โอ้ย โอ้ย แต่ว่ากูนี่ บ่อยากอยู่แล้วเดี๋ยวนี้กูมันเหลืออดเหลือทนแล้วเดี๋ยวนี้
ห่วย คือว่าสิป๋าได้อยู่บ่
โอ้ย ว่าพื้นใจเดี๋ยวนี้กูป้าได้อยู่ดิ
โอ้
ป้ามื้อนี้เอามืออื่นก็ได้ได้ซ้ำเมียนี่
เว้ย บ้านนั้นบ่พอแล้วนี่
เว้ย
โอ้ คักเนาะ เอา แล้วมาที่นี่อันคันมันปากันอีหลีเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดให้หน้าสาโทที่เธอเฮ็ดจังได๋ซั่นพ่อ
ไม่ก็แบ่งกันตัวเนาะสินสมสร้างเนาะเฮ็ดมานำกันแม่
บ่ โอ้
อืม
เอาเอาเอาแล้วอัน บักฮุ้งเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะพ่อบักฮุ้ง
ห่วย
หลายๆ
หุงหลายๆก็สิยากหยัง ก็นับหน่วยปันกันตัวคำละ
เฮ้ย นับด้วยปันกัน
เออคำมันเศษมันเหลือกับผ้าเครื่องปันกันก็ได้นี่แหละ
เฮ้ย บ้านนั้นบ่พอ
ห่วย
เอ้าแล้วต้นกล้วยได้เสียจังได๋ซั่น
ห่วย กล้วยก็นับก่อปันกันแล้วเนาะ
เฮ้ย
มักพริกมูนั่น
เออ
นับต้นปันกัน
เฮ้ย
ปลามูนั่นซาขึ้นมากันนับโตปันกันก็ได้ตัวมันยากหยัง
เฮ้ย
ห่วย
ปลานับตัวปันกันแล้วนะ
ห่วยก็จังสั่นตัวมันยังถือกแม่
เอา แล้วลูกเด้อสันนี่จะได้ลูกแบ่งยังไงระบาดให้นี่
ห่วยลูกมันก็สามคนเนาะ
เออเฮ้ย
อืม
สามก็ไผ
ห่วย สามกับ น้อยๆอยู่พุ่นแล้ว
ฮะ น้อยๆอยู่ใส่อีกพอ
ห่วย กัดยาสอเลยไหม
เอ้า
ถ้ากูได้ไม่มูนั่นดิ
เฮ้ย โอ้ เท่าไปไหนสิเอาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ห่วยเอาตัว เออเว้าแล้วก็ได้กูอยากถามมึงอยู่
ไม่เอา ถามยังล่ะพอ
คันแม่มึงปากู
อืม
เออกูกะสิปะ
เออ
เออขั้นปากันแล้วนี่แบ่งมูลแบ่งมั่งกันแล้ว
อืม
มึงสิไปอยู่น้ำไผ่
ห่วย
ห่วย
อยู่น้ำเฮือนแล้วพอ
เมื่อ สั้นๆล่ะกันถามดีๆ
อ้าว ปกติอยู่น้ำไผ่เนาะ ก็แนวหน้าก็ติดกัน เออแนวที่ก็ติดกันใจลูกอยู่ไสก็นั่งอยู่กลางกันตัว เมียนบ่สั่น โอ้ยแล้ว
มันบ่แม่นกูเว้าเล่นเด้นี่กูเอาอีหลีเด้
เอา
มึงสู้สิว่ากูเว้าเล่นบ่นี่
เอาอีหลีบ่พอแล้วนี่
ว้าย
โอ้
ยากยังหน้าก็ได้ แบ่งกันแล้วกูไปอยู่เอาไป อยู่น้ำยายเขียวก็ได้เด้ล่ะ
เฮ้ย ไปอีแม่เราจะสิไปอยู่กับยายเขียว
ว้ายจะเขายังไปอยู่น้ำบักพ้นเนาะ
เฮ้ย แน่ใจเหรอบ่พอ
ว้ายแน่ใจตัวกูสั่งใจมานี่มันแต่โดนเหรอโมเมนธรรมดา
โอ้ ป่านนั่นน่ะ
ว้าย เห็นบ่กูเว้ากับสูยามใด กูอุตส่าห์บ่เว้าน้ำมันข้อกูย่านมันผิดใจแต่ปานนั้นมันยังเฮ็ดใส่ใจกูนี่
อืม
มึงเห็นบ่กูกินเหล้าแต่ละมื้อ
เออ
สูก็ว่ากูเฮ็ดใส่สูเฮ็ดใส่แม่มึง ก็เฮ็ดใส่แม่มึงหั่นละ
โอ้ย บอกพื้นข่อยบ่
อืม
ข่อยก็บักมอดมันก็บ่ยากดอกพอ อยู่ไสก็ได้ก็สิอยู่คือเก่านี่ล่ะ อยู่บ่ได้ก็แยกกันอยู่ซะตัวก่อนพอมันบ่ได้ยากดอกแนวที่ก็ที่ใกล้กันเนาะ
เนี่ย เออกูได้ มึงเว้ากูได้ยินจากปากมึงแหละเด้นี่
เออ
เออเพราะว่ากูบ่อยากให้สูมี ละแคะละค่ายนะ
เอ อก็ดีแล้วล่ะ
แดนหน้านี่ คัน กูบ่ได้เฮ็ดสูเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังกูไปเฮ็ดน้ำยาเขียวก็ได้เลยล่ะ
เฮ้ย
สัตว์ว่าหน้าอยู่ใกล้กันอยู่
ดูก็ของแมนเด้อเคย
โอ้ยเขาสิไปทางไหนก็ไปล่ะสิไปใต้น้ำบักพ้นมึงก็ไปล่ะ
เฮ้ย โอ้ยเนาะปวดหัวน้ำพ่ออีแม่
โอ้ยสูสิปวดหัวหยัง
ก็ยัง เท่าปานนี้ละก็ได้
กูนี่มันแหงปวดหัวคัก มึงอย่าเว้าหลาย
เออซุมือนี่ก็ซ้ำอยู่อยู่น้ำกันก็ซ้ำปลากันแล้วเจ้าก็อีแม่เดี๋ยวนี้
ก็ตั้งว่านี่แหล้ว
ผู้หนึงก็นอนหน้า
ผู้นึงก็อยู่บ้าน ให้ว่าจังไดสัตว์บ้าน
เด็กมากก็ร้อยไปขามทง
ว้ายแม่มึงบ่อยู่กูไปแม่มันทั่วทีมน่ะ
เฮ้ย หักเนาะ โอ้ย
สูสิคิดเห็นว่าจังไดแต่ว่ากูนี่สิปะแน่นอนแล้วล่ะเดียวนี่ ในใจกูว้ายแน่นอนตัวสิอยู่เฮ็ดหยัง
แน่นอนเลยบ่พอ บาด บาดโอ้
ว้าย ซ้ำบักแสงนี่คันว่าพื้นปะเมียนี่
เออ
บ่ทันได้พ่อสามมือได้ได้โลดได้เมียกันไปหา
บุญแล้ว
ว้าย
บ้าหักคืออีพอเลย นี่แล้ว
กูบ่ได้คุยดอกอันนี้กู
บุญแล้ว
ย่านแม่มึงเสียใจซื่อๆดิก็กูสิบ่ไปใส่มาใส่
บุญแล้ว บุญแล้ว
พ่อเท่าใด
โอ้
คันไปกูก็ลักไปซื่อๆเนาะ
เอ้ย เข้าใจอยู่ดอกพอแล้วแต่มุเจ้าดอก
อืม กูเหลียวเบิ่งอยู่นี่มันสิไปน้ำ บักพ้นผู้ได้ทองหลาย
โอ้หนีลงไตพุ่น
โย
คักเถอะว่ะ
บักอันนั้นก็ขึ้นมาแล้วก็มัดออซอแอมแซมอยู่
เออ
รถบ่ไปใส่มาใส่ได้เดี๋ยวนี้
เออ
น่าก็โทรหากันอยู่ตับ จำจำอยู่
เออ
เอาแหละเชื่องโทรศัพท์กูอยากหา
เออ
ย่ามกูอยากอันนั้นแน่กูโทรหากับบ่พ่อบ่รับบ่หยังมันแม่มึงก็ได้
ปิดทอดเสียงบ่น่ะ
ปิดนอดเสียง
โอ้
กูว่าเบิ่งแน่ย่ามเขาโทรหาว่าสั่น
อืม อืม
หวานบ่ปานน้ำผึ้งเดินหา
ยืด อาจารย์โทรหาได้บ่นี่
ว้าย ย่ามกูโทรหามันนั่น
อืม
จะมันเสียงหยัง
อืม
โทรหามาหาสิแตกหยังโลด
อืม
มึงว่าให้กูอดจังได กูจังสิอดได้
โอ้ยแล้วปึก
มันเลยเฮ็ดกูแสบคักแท้
ปรึกษาบักม่อนละบ่นี่คุยกับบักม่อนละบ่นี่
บ่ มึงคิดเบิ่งโลด
เออ
มันเฮ็ดกูแสบซ้ำใด
เออแสบซับได้ล่ะพ่อ
ห้วยจักแสบบ่แสบแล้วขนาดกูกินบักพริกหมดถุงนึงนี่
อืม
มันยังบ่แสบซ้ำมันเฮ็ดให้กูได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย บ้านนั้นบ่พอแล้วนี่
ห้วย มึงก็คิดเบิ่งเอาโลดข้าท่านกูสิมาระบายให้มึงฟังบ่ บ่แม่นระบายซ้ำแหมกูสิปะอีหลีซ้ำแหมเดี๋ยวนี้
เอาอีหลีบ่พอแล้วนี่
ห้วยเอาอีหลีส่วน
ปะโถโถ
แต่ว่าบักมอดกูก็บ่ทันได้คุยมันอยู่
บ่แม่นบ่ล่ะมันเป็นว่าปลายมือนี่นอนกอดเสาเถียงอยู่เด้
เฮ้ย มึงเสือใจบักแสงโลดวะ
เว้ย
ไผสิชอบใจสายแสง
ดวดละ น้ำตาสิบ่เสียดหัวเขาบ่
บ่มีจักหยด ล่องมึงโลด
ปะทะ มันธรรมดาตัวนี้ เครียดแห้งแล้วมันเถอะ
ว้าย เฮ็ดให้กูคักปานนี่
อืม ให้แต่มานอนหน้าอยู่นี่
โย
ให้แต่ยายเขียวมาส่งเขาอยู่นี่
โอ้ย มันดีอยู่เด้ล่ะเขามาส่งเขาใครกว่าแม่มึงบ่ส่งเขากูจักเทื่อเด้
เฮ้ย เนาะ
บ่เห็นหน้านี่กูเห็นห่อเขากูก็นั่งดีใจนะ
เฮ้ย เห็นว่าเขาก็ดีใจ
ว้าย
ปวดเนาะ เฮ้ย อันนี้ใจละบ่ว่าอีแม่ไปหาอันพญายพ้นน่ะนะ
เฮ้ยบ่แน่ใจจังใด
บ่
มื้อนั่นกูไปจอบเบิ่งไปยืนคุยกันอยู่หั่น
เออ
อุ้ยเศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่อันบักฮาน่ะก็ได้
เออ โทษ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 
มันละบ่ลืมผัวเก่ามันตัวนี่ซั่นดอก
เฉพาะอีพ่อศูนย์คักเนาะ
ว้ายบ่สูนจังได๋เนาะเห็นกับตาคักๆใครตัวกูบ่รู้ใส่มื้อนั้น
เฮ้ย
มื้อนั้นกูจับงัวให้มันมันมานี่
เออ
ปล่อยงัวขะมานี่
เออ
ขนาดเกตว่าห้ามไว้นี่
เออ
กูปล่อยมันกินข้าวเขาหมดเลยล่ะ
เฮ้ย เขาว่าเขายังเขียวหะนะ
ไม่ยายเขียวกับพ่อคุยกันได้อยู่ให้ยายเขียวไปเอากับบักพ้นโหลดมันแหงคักตัว
เฮ้ย โอ้กาวสิแก้เผ็ดคงแค้น
โอ้ย
ใจกับลูกเต้ากับบ่อยากถือปลาลากับอยู่ไผอยู่มันซะ
ไม่คันมันดูจังสีมันคือสิให้กูอดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาก็แล้วแต่เจ้าดอกพ่อเอ้ย
อืม
ลูกเต้ามันก็ใหญ่เบิดกูคนล่ะก็เข้าใจเบิดกูคนล่ะ นี่แหละพ่อสาเหตุเป็นหยังข่อยคือบ่เอาเมียจักเที่ย
อืม เอามันเป็นหยัง
หมู่เจ้านี่ล่ะเป็นตัวอย่าง
จะ เออ บอกแม่จักเทื่อคือกูนี่
เออ
เป็นตัวอย่าง
เออ โหดเว้ย ตักไปหยังแต่ละมือคันว่าอีแม่ก็ตื่นเช้าขึ้นได้ห่อข้าวก็พุ่นไปวัด ไปออกจากวัดมา
มันดีอยู่ไปวัดนั่น
เออก็บ่ได้ว่าบ่ดีดอก
กูก็บ่ได้ว่าเด้
เออ
แต่ว่ามันไปแล้วมันไปแว่เฮือนเขาซะก่อนน่ะ
เฮ้ย
มันมามันก็แว่เฮือนเขาซะก่อนน่ะ
เฮ้ย
มึงสิให้กูคิดว่าจังใด โอ้ยกูลด บ่มีความสิเว้ากับแม่มึง
อืม
ก็มีแนวเดียวนี่ล่ะคือกูสิปะ
เออ
ปะแล้วกูบ่เอาก็ได้ยายเขียว
เออเอาไผซั่น
ขึ้นไปเอายายแดงก็ได้เด้ล่ะ
เว้ย
ยายแดงก็บ่ทันได้เอาผัวเด้ล่ะ
อืม บ้านนั้นบ่พอเลย
อืม
บ่โทษ
ยายสายมื้อนั่น
เว้ย
เขาก็ทากูคือเก่านั่นล่ะ
บุย บ้านนั้นน่ะ
โอ้ย แต่ข้าเป็นหนุ่มนี่ มันบ่มีผู้ใดทอได้กู
บวชอ่ะ
บ่แม่นคุยแล้ว
พูด
อันนี้กูญาติเสียใจแม่มึงเสียใจ ถนอมใจเขาไว้ซื่อๆดิ
โอ
เออ้
นี่แหล้วเนาะพ่อเนาะนานาจิตตังเนาะ
เออ อันนั้นน่าจิตังนี่ จักมันเป็นจังไดดอก
จักข้อยก็บ่เข้าใจเด้อันนั้นนาจิตตังนี่
เงือดไหล เอ้า กูสิไปหาบักมอดอยู่เดี๋ยวนี้
เอาของซั่นบ่พ่อ
เออ
โอ้
ให้กูไปหาบักมอดแน่กูอยากเว้านำบักมอดคักๆนี่เดี๋ยวนี้
อืม เอาไปซั่นไปพร้อมกันนี่แหละซั่นพ่อ
เออมึงก็สิไปนำบ่
ไปตัวไป
ไป
ไปลุกนำกันนี่ละเว้ยดอก
ไปโลด ให้กูเว้านำมันคักๆก่อน กูเว้ากับมึงกูก็เว้าคักแล้วล่ะซ้ำนี่ล่ะ